I'm an easy.
สกู๊ปวันนี้ครับสกู๊ปของ Positive Thinking นะครับ by สิงห์ Corporation นะฮะขอบคุณผลิตภัณฑ์สิงห์มากนะครับที่สนับสนุนความคิดดีๆนะครับคนเราทุกคนนะครับมีความคิดที่ดีจะนำพามาซึ่งสิ่งดีๆวันนี้ผมมีแนวความคิดของเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งนะครับ มาฟังกันดีกว่าว่าเขามีวิธีคิดในการใช้ชีวิตเขายังไงนะครับแล้วเป็นประโยชน์กับคุณมากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงนะครับข้อคิดดีๆ Positive Thinking by สิงห์นะครับผม
ครับ
ก็วันนี้เราอยู่กับน้องวิว <laughs> ผู้ช่วยผมเองเหมือนเดิมครับผู้ช่วยผมเองครับก็อยากจะถามว่า
เหมือนเดิม <chuckles> ครับ
มี เรียกว่าอะไรนะแนวคิดดีๆเวลาการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยของวิวเนี่ยมีแนวคิดแบบไหนที่ทุกวันเนี้ยที่เป็นตัวเอง
ข้อคิด คือแนวคิดของผมตอนนี้ก็คือการตั้งใจ ใส่ใจ
ครับ
คือหลักๆเลยครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารัก
อืม
ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุข
อืม
ก็คือถ้าเราคิดจะทำอะไรเนี่ยผมว่าถ้าเรารัก
ครับ
ตั้งใจและใส่ใจกับที่เราทำเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้
อืม เกิดจากความรักก่อนแหละเนาะแล้วมันก็จะทำให้ทุกครั้งที่ทำรู้สึกว่า
ใช่ครับอย่างแรก มีความสุขใช่ครับพอมีความสุขเราก็จะใส่ใจกับมันตั้งใจ
ทำมีความสุขใช่ ใช่ มันก็เป็นลูปของมันไป
ใช่ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากข้อคิดดีๆ Positive Thinking by สิงห์นะครับ
นั่นคือความคิดดีๆจากน้องคนหนึ่งนะครับ เขาอาจจะผ่านประสบการณ์มาประมาณนึงนะครับบอกได้และแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ ดูแล้วกลับไปคิดนะครับแล้วมันจะนำพาซึ่งวิธีความคิดที่ดีนะครับและสิ่งดีๆจะตามเข้ามาขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นมากนะครับที่สนับสนุนช่วงนี้ Positive Thinking by สิงห์คอร์ปอเรชั่นขอบคุณมากครับ
เห็นพี่หมอบอกว่าเดี๋ยวพอถ่ายรายการเสร็จ จะทำการพ่นสีต่อ
จะพ่นสีแล้วครับ
คือให้เสร็จภายในวันนี้หรือเปล่าคะ
ยังครับหูคงเหลืออีกหลายวันครับน้องเมย์
เวลาพ่นสีรถมันต้องพ่นกี่ชั้นอะไรยังไงคะพี่หมอเมย์ไม่มีความรู้เลย
หลักๆก็อันนี้ประมาณ6เที่ยว
อืม
กว่าจะได้เป็นคันนะครับ
เที่ยว ค่ะ
โอเค พอนี่พอนั่นพอ
นี่เลยจับใส่ฝากระโปรงแล้วแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ ก็สังเกตหน้าตามัน หมอเคยตั้งชื่อหน้ามันนะเมย์ว่า
หน้า
เจ้า
เหมือนอะไร
เนี้ยเป็นกระบะหน้าโง่
หน้าโง่
หน้ามันจะโง่ๆหน่อยคือแบบ
เหรอ
คือมันจะเหมือนคนแบบคิ้วแบบ
อ๋อเหมือนแบบง
หัวโตๆคิ้วตกๆมีปาก
งงงงกับชีวิตหน่อยนะ
หมอดึงออกมา
หนูว่าลักษณะคันมันใหญ่เหมือน Transformer เลยอะ
นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้ยสวยนะ
เห็นนะมันจะดูดีไซน์การออกแบบของรถ
อืม
ในปี 1950 กว่า
ค่ะ
ยุค 50 เนี่ย
มันจะดูคลาสสิกนะ
จะดูอวบอูมก็คือ
เอออวบอุ้ม
ในเรียกในทรงนั้นก็คือเริ่ม มีโป่ง
คือมันจะดูใหญ่ๆแล้วก็ดูเขาเรียกอะไรโค้งมนเออ
ดูใหญ่ โค้งมน ประมาณนี้นะครับนี่ใส่ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้
อืม คือสีนี้เลยหรือเปล่าคะพี่หมอ
อันนี้คือลองสีรองพื้นครับ
ลองสีก่อนใช่ปะ
แต่นี่อยู่ขั้นตอนการเลือกสีละว่า
อ๋อเราจะทำสีอะไร
อยากได้ feel ไหน ก็มี2อย่างวิธีการเลือกก็คือพี่
ค่ะ
ถ้าคนละโค้งมนอย่างเงี้ยเลือกเป็นสีหวานก็ได้
เออสีหวานก็เข้านะสีหวานหวานก็เข้า
สีเป็นลูกกวาด หรือไม่ถ้าจะทำให้มันดุดันก็เลือกเป็นสีดำหรือสีอะไรเข้มๆแล้วก็มีการ
ต้องเป็นสีดำไปเลยอะค่ะ
airbrush ช่วย
อืม
มี prop มีอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเราเดินดูข้างในเดี๋ยวข้างหลัง
ได้เลยครับมา
ถึงไหนละ อ๋อ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย
นี่ยังคลุมไว้อยู่
อืมโอ้พวงมาลัย
นี่เป็นเกียร์ออโต้ไม่
คือพวงมาลัย
นี่ไม่ใช่ของมัน
อ๋อเอามาใส่ใช่ไหม
เมย์ต้องระวังนะเพราะมันคันจริงๆนะ
มันก็เริ่มคันนะ
เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากนะครับแล้วก็เริ่มร้อนแล้วด้วยในนี้นะ
ก็เริ่มคัน ใช่ถูก
โอเค นี่ครับ ก็จะเป็น feel
อืม
ตรงนี้จะเลยสูงๆหน่อยนะครับ
เออใช่เขาดีไซน์แบบช่วงรถอะค่ะมันสูงมากเลยนะตรงข้างบนมันจะดูโค้งๆหน่อย
จริงๆแล้วคันสุดขั้วเคยไปคันรถกระบะแบบคันใหญ่ๆไหมมีไหม
ยังนะคะ
ยังไหม
อืมยังนะ
เดี๋ยวสัญญาว่าถ้าคันนี้เสร็จ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะกลับไปให้คันสุดขั้วกลับมาคันกันอีกรอบหนึ่งว่า
เราต้องกลับมาค่ะ
ตอนเสร็จแล้วมันเป็นยังไง
เป็นยังไง ข้างหลังนี่คือพี่หมอไปหามาใส่ใช่ไหมคะ
นี่ครับ ข้างหลังเนี่ย เป็นการ ทำขึ้นมาเองโดยช่างบ้านเรา
ฮะ ทำเอง
จากค้อน เนี่ย
ค่ะ
ตีขึ้นลอนขึ้นลูกมา
ฮะ
เนี่ยครับจากค้อน จากเหล็กเป็นแผ่นๆจริงๆครับใช้การตีขึ้นมา
เอ้าเฮ้ย
ขึ้นรูปใหม่
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเราจะปูด้วยไม้
อื
ใช้เป็นฟิลไม้
ม ค่ะ
เนี่ยคิดว่ายากนะไอ้ตรงเนี้ย จะยากหน่อย
อ๋อ
ก็คือ การตีให้เป็นโลโก้
ค่ะโอ้โห
เลียนแบบของเก่า เห็นไหม
คือ จะทำเลียนแบบของเก่าด้วย
ใช่คือการแกะสลักเหล็ก
อือหือ
เป็น international
ค่ะ
บริเวณช่วงท้าย
ค่ะ โอ้โห
วันนี้พามาคันกันแบบสุดขั้วเลย
คันจริงๆค่ะตอนเนี้ยตัวเริ่มแดงแล้ว
ดูน้องเมย์เหงื่อแตกแล้วเดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวไปตากพัดลมกันแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูกันข้างนอก
เดี๋ยวแบกก่อนนะแป๊บนึง
อ้าวเบรกก่อนเหงื่อออกแล้ว
Do you remember 21st night, September? Love was changing the minds, tender, while chasing the clouds away. Our hearts were ringing in.